ที่เห็นอยู่นี้ค่ะคือภาพผื่นแดงบริเวณขาของนักร้องดังปู่จ๋าน ลองไมค์ค่ะโพสต์เมื่อวานนี้นะคะพร้อมบอกว่าโรคหัดที่ผมเป็นเหตุคือภูมิคุ้มกันตกเพราะพักผ่อนน้อยมันรุนแรงและน่ากลัวมากโชคดีที่ไม่มีอะไรแทรกซ้อนหลังจากนี้ถ้าหายจะพักผ่อนให้มากขึ้น อาการผื่นแดงเป็นปื้นๆอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะก็เป็นอาการที่ชัดเจนอาการหนึ่งเลยของโรคหัดค่ะโดยก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์กิจกฤษจีรพัฒนานุวงศ์ศิลปินวง Three Man Down ค่ะนักร้องนำเนี่ยก็เป็นโรคหัดเช่นกันนะคะและมีอาการตับอักเสบร่วมด้วยทำให้ต้นสังกัดต้องออกแถลงออกมาละว่างดการแสดงเพื่อให้รักษาตัวนะคะ เพจดัง Drama Addict ค่ะซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าแอดมินเนี่ยคือนายแพทย์วิทยวัฒน์สิริประชัยได้ออกมาเตือนค่ะว่าจากเคสปู่จ๋านและกิจ Three Man Down อาการหนักต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันและช่วงนี้โรคหัดกำลังระบาดทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะ เมื่อลองไปดูข้อมูลจากกรมควบคุมโรคก็พบนะคะว่าเคยเตือนตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะว่าพบผู้ป่วยโรคหัดมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ต้นปีโดยผู้ป่วยส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบห้า ค่ะไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคหัดหรือว่าไม่ทราบประวัติการได้รับวัคซีนซึ่งขณะนี้มีจังหวัดที่มีความครอบคลุมการฉีดวัคซีนหัดหัดเยอรมันและคางทูมไม่ได้ตามเป้าหมายถึง หกสิบห้า จังหวัดนะคะจึงทำให้หลายพื้นที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคส่วนที่ญี่ปุ่นค่ะสามารถทำให้โรคหัดภายในประเทศหมดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็พบผู้ป่วยหัดเช่นกันนะคะ ดังนั้นค่ะใครมีไข้สูงน้ำมูกไหลไอแห้งๆตาแดงและมีผื่นนูนแดงควรรีบไปพบแพทย์ทันทีแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้อื่นนะคะ